ยิ้มยังบ๊ายบาย
สบายไหมคะ
เดี๋ยวขอปั่นรอบนึงก่อนแล้วกัน อ้าวมาแล้วครับปั่นเพลินกันเลยทีเดียว สำหรับตัว3ล้อคนซ้อนท้ายหลังได้นะครับมาเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันรถรุ่นนี้เป็นรถ3ล้อสามารถพับได้มีเกียร์ให้อยู่ที่6 speed ใช้งานได้3ระบบ1ปั่นจักรยานเหมือนที่ผมปั่นอยู่นะครับไม่เหนื่อยเลยนะครับแต่ร้อน อันนี้บอกเลย มาเปิดระบบไฟฟ้ากัน ถ้าเปิดเมื่อไหร่เนี่ยโลกเปลี่ยนทันที ไปแล้วรถใหญ่ๆแบบนี้นี่ไม่ได้บิดคันเร่งนะขี่ง่ายดู เอวแข็งเอวแข็งไม่ต้องกลัวล้มครับ ปั่นงี้นี่ระบบไฟฟ้ามาต่อจะให้โหลดสักประมาณ100กว่าโลนะมาเลยสู้ขัดใจเลยคันนี้36 โวลต์ นี่ ดูอันนี้คือเขาเรียกว่าปั่นระบบไฟฟ้านะมาดูบิดคันเร่งกันบ้างแล้วกันนะครับ บิดคันเร่ง นี่สำหรับ ลูกค้านะครับที่มีคุณพ่อคุณแม่สูงอายุนะครับอยากจะพาขี่เล่นเนี่ย สบายเลยครับหรือจะพาคุณลูกขี่เล่นก็ได้ในหมู่บ้านนี่ ก็คือจะบิดก็บิดแบบนี้เท้าก็ลาตามสรีระที่ผมวางนี่เลยนะครับ หรือจะปั่นระบบไฟฟ้าก็ปั่นได้นะครับรถพวกนี้นะครับเวลาเข้าโค้งอ่ะอย่าเข้าเร็วถ้าเข้าเร็วแล้วมันจะเอียงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าขี่ปลอดภัยแน่นอน นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าโค้งเร็วๆให้ดูนะนี่เห็นไหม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 ล้อยกเลยเห็นไหมนี่ขี่รถนี่ดูผมขี่ดูผมขี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่อย่าลอกเลียนแบบนะครับผมขี่ให้ดูว่าถ้าขี่เร็วเนี่ยล้อมันจะยกแบบนี้ อ่ะนี่ ขี่อย่างนี้นี่ขี่แบบล้อยกขี่แบบล้อยกอ่ะ มานำเสนอกันต่อแล้วกันนะครับเข้าเรื่องต่อรถรุ่นนี้นะครับก็คือจะใช้งานได้3ระบบ1เหมือนที่ผมปั่นจักรยานธรรมดาไปเมื่อกี้แล้วนะครับแล้วก็ปั่นระบบไฟฟ้าปั่น 3-4 รอบพุ่งปื๊ดละ นี่พุ่งแล้วอ่ะเข้าร่มก่อนแล้วกันนะครับหรือว่าบิดคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับรุ่นนี้เวลาเราจอดรถเนี่ยเราสามารถที่จะกำเบรกแล้วก็กดล็อก กันรถไหลได้นะครับ มาดูเรื่องของระบบไฟฟ้ากันบ้างแล้วกันนะครับมีไฟหน้าให้นะครับ ไฟหน้าอยู่นี่นี่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับไฟหลังมีให้ครับอ่ะกล้องมาข้างหลังนี่ครับ ข้างหลัง มีไฟหลังให้ มีไฟเลี้ยว มีแต่ ก็คือว่าได้ครบชุดไปเลยนะครับ มาส่วนเรื่องของล้อหน้านะครับ ก็จะเป็นดุมมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ขึ้นใหม่ให้เป็น ล้อหน้าเลย ใช้งานได้ 3 ระบบพร้อมกับระบบ ซับสะเทือนนะครับ เป็นกระบอกโช้คอัพหน้า และที่สำคัญคือรถคันนี้ ไปต่างจังหวัด ก็สามารถที่จะ พับได้ต่างหากนะครับ ไว้ขึ้นรถได้เลยท้ายรถนะครับ พวกรถท้ายรถกระบะหรือว่าท้ายรถ SUV พวกนี้ก็สามารถขึ้นได้นะครับ มา ใหม่ขนาดนี้ระบบดีขนาดนี้มาแจ้งราคากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะ ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถสั่งประกอบใหม่โดย BJP ประกอบเองนะครับ ราคา 25,000 บาทถ้วนนะครับ ชุดเบาะหลังนะครับ สามารถพับได้วางของได้ แบตเตอรี่เอาไว้ service ง่ายนะครับ เวลา service ถอดแบตเตอรี่ออกมาได้เลยนี่ นั่งได้ นี่แบบนี้ คนนั่งก็สบายนะครับ <coughs> นั่งสบายสบายเลย คนขี่ก็ขี่ไป นี่ทรงก็อยู่ประมาณนี้ครับ คนขี่ก็ขี่ คนนั่งก็นั่ง เบาะก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ราคาอีกหนึ่งครั้ง 25,000 บาทถ้วน จัดส่งฟรีทั่วไทยครับ คันนี้ไปจังหวัดนครปฐมใกล้ๆกับองค์พระปฐมเจดีย์นั่นเอง ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะสามารถออเดอร์ได้เลย ไม่ต้องกังวลใจนะ โอนยอดมัดจำเข้าบริษัท BJP Electric Bike Japan นะครับ วันนี้ผมรีวิวสินค้าคันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องบอกให้เลยว่าขี่สบายจริงๆ